จากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ปี 2564 จังหวัดสระบุรี มีผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 10,345 ราย บาดเจ็บ 10,105 ราย เสียชีวิต 240 ราย สาเหตุเกิดจากรถยนต์ 55.65% รถจักรยานยนต์ 44.35% อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี มีผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 357 ราย บาดเจ็บ 342 ราย เสียชีวิต 15 ราย สาเหตุเกิดจากรถยนต์ 64.42% รถจักรยานยนต์ 35.58% และตำบลแสลงพัน มีผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 41 ราย บาดเจ็บ 41 ราย ไม่พบผู้เสียชีวิต สาเหตุเกิดจากรถจักรยานยนต์ 75% และรถยนต์ 25% จากข้อมูลดังกล่าว สำนักสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรม สำนัก 6 หน่วยจัดการที่มีจุดเน้นระดับจังหวัดหรือ Node flagship ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนตำบลแสลงพัน ได้กำหนดเส้นทางถนนหมายเลข 3224 เริ่มต้นจากอำเภอแก่งคอย ที่ผ่านตำบลแสลงพัน สิ้นสุดที่อำเภอวังม่วง เป็นถนนที่มีการขับขี่ปลอดภัย รักษาวินัยจราจร และลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจราจรตำบลแสลงพัน โดยใช้บันไดผลลัพธ์เป็นเครื่องมือเพื่อกำหนดกิจกรรม ที่สอดคล้องกับการแก้ไขสาเหตุของปัญหาอย่างชัดเจน บันไดผลลัพธ์ขั้นที่ 1 คณะทำงานศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนตำบลแสลงพัน ที่ประกอบไปด้วยทุกภาคส่วนในพื้นที่ มีการจัดทำแผนดำเนินงาน เกิดกลไกในการจัดการเรื่องอุบัติเหตุที่มีประสิทธิภาพ
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุจราจรในตำบลแสลงพัน เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงเป็นสำคัญคือ 1. ดื่มแอลกอฮอล์และขับรถ 29.78% 2. ไม่สวมหมวกนิรภัย 19.19% 3. ขี่จักรยานยนต์ย้อนศร 7.44% และ 4. ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด 8%
บันไดผลลัพธ์ขั้นที่ 2 มีการประชุมและถอดบทเรียน ความรู้ความเข้าใจกฎหมายจราจร ให้กับเยาวชนประชาชนทั่วไป ได้รับการสนับสนุนจากทีมพี่เลี้ยง กองกำกับจราจรตำรวจภูธรจังหวัด บริษัทวัชระธุรกิจเซ็นเตอร์สระบุรีเป็นวิทยากรให้ความรู้ การค้นหากติกาชุมชน โดยจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน การสำรวจความคิดเห็นในการใช้กติกาชุมชน การลงนามข้อตกลงและประกาศใช้กติกาชุมชนตำบลแสลงพัน ทำให้เกิดการขับเคลื่อนงานตามแผน การติดตามและประเมินผล
จากการดำเนินการโครงการเราได้มีการค้นหาจุดเสี่ยงหลัก 6 จุด และได้ดำเนินการแก้ไขครบทุกมิติ นอกจากนี้มีการสำรวจและแก้ไขจุดเสี่ยงรองจำนวน 5 จุดในแต่ละชุมชน โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน ซึ่งมีกลุ่มสภาเยาวชนเข้ามาร่วมด้วย ช่วยกัน
บันไดผลลัพธ์ขั้นที่ 3 การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง การติดตามประเมินผล การประยุกต์ความรู้ทัศนคติสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้รถใช้ถนน มีการขับขี่อย่างปลอดภัย บันไดผลลัพธ์ขั้นที่ 4 กิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สร้างระเบียบวินัยจราจร เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนน การตรวจสภาพรถจักรยานยนต์ให้พร้อมใช้ การจัดประชุมเครือข่ายอุบัติเหตุคืนข้อมูลและแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยง
การช่วยกันจากหลาย ๆ ฝ่ายทำให้อุบัติเหตุจราจรในเขตตำบลแสลงพัน ลดลงครับ
เพื่อการขับเคลื่อนปัญหาอุบัติเหตุทางถนนให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน ศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนตำบลแสลงพัน จึงได้ร่วมกับสมาคมสานพลังสร้างสุขภาวะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสระบุรี เสริมสร้างการมีส่วนร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนตำบลแสลงพัน ในการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงทางถนน ด้วยการใช้รวมกลุ่มเป็นเครือข่ายอบรมให้ความรู้ ทักษะการขับขี่ปลอดภัย ร่วมแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนน ทั้งทางร่วม ทางแยก ทางโค้งทุกจุดทั้ง 5 หมู่บ้าน
ในการดำเนินการในปัจจุบัน เรายังพบปัญหาอยู่บ้างบางส่วน เช่น การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานและผู้รับผิดชอบ ถนนที่อยู่ในเขตรับผิดชอบ ซึ่งอาจจะต้องทำแผนของงบประมาณที่เกินศักยภาพของท้องถิ่น ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา
ทั้งนี้หากทุกคนตระหนักถึงสาเหตุของปัญหาอย่างแท้จริง และปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยจราจรอย่างเคร่งครัด ทุกฝ่ายในชุมชนร่วมด้วยช่วยกัน นอกจากจะลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินแล้ว ยังถือเป็นการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้ยั่งยืนด้วย